ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญที่เจี๊ยบได้ไปปล่อยปลาให้อาหารปลามื้อนี้เนาะค่ะ ขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภประจำวันที่ 16 พฤษภาเนาะค่ะ การใดที่พี่น้องคิดอยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จ ปราศจากศัตรูหมู่มารหรือว่าอุปสรรคทั้งปวงเนาะค่ะ ด้วยบารมีปู่องค์ดำนาคราช บารมีปู่ยัสมันนาคราชเนาะค่ะ พี่น้อง อนุโมทนาสาธุบุญให้พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปตอนนี้เนาะค่ะ พี่น้อง สาธุ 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 เจี๊ยบกะบ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ กะขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ติดตามในเพจแล้วกะยูทูบเนาะค่ะ นอกจากบุญกุศลที่เจี๊ยบเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะค่ะ กะอนุโมทนาให้ทุกๆคนล่ะค่ะ ที่มาติดตามเจี๊ยบหรือว่ามาเบิ่งคลิปเนาะค่ะ กะถือว่าเฮามีวาสนาร่วมกันมาในอดีตชาติเนาะค่ะ พี่น้อง จั่งได้มาพ้อกัน บ่ว่าจะมาในรูปแบบใดหรือว่าทิศทางใดเนาะค่ะ พี่น้อง คู่มื้อนี้ก็มีแต่สังคมออนไลน์เนาะค่ะ พี่น้อง เจอกันในออนไลน์ก็ถือว่ามีวาสนาเช่นกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ จงยึดมั่นในความดีเนาะค่ะ พี่น้อง ความดีบ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้เนาะค่ะ นอกจากเฮา แล้วก็เฮาสร้างความดี แล้วก็ทำบุญ แล้วก็ปฏิบัติสร้างฐานบารมีเนาะค่ะ พี่น้อง บ่ว่าผู้ใดสิคิดร้ายกับเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง ต่อให้มีคนถือมีดเนาะค่ะ จะมาแทงเฮา เจี๊ยบเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็สะดุดขาของมันล้มเสียบเจ้าของตายเองเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้คือเว้าให้ฟังเนาะค่ะ คนเฮามีบุญแล้วบ่ต้องไปย้านเนาะค่ะ ศัตรูหมู่มารบ่ว่าสิมาในรูปแบบของมนุษย์ หรือว่าดวงวิญญาณ หรือว่าคุณไสยอิหยังต่างๆเนาะค่ะ บ่ต้องไปย้านค่ะพี่น้อง ยึดมั่นในความดี ปฏิบัติสร้างบารมีให้โตเฮาเองเนาะค่ะ บารมีจะเป็นเกราะคุ้มกันพี่น้องเนาะพี่น้อง ความดีบุญกุศลบารมีที่ปฏิบัติเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าบ่มีไผเฮ็ดได้เนาะค่ะ นอกจากโตเฮา น้อยคนเนาะค่ะ นอกจากโตเฮาปฏิบัติเองแล้วก็น้อยคนที่จะศีลทานสมาธิ น้อยคนเนาะค่ะ จะปฏิบัติได้ บางคนก็อาจสิทำแต่บุญเนาะค่ะพี่น้อง แต่จงเชื่อว่าถ้าเฮาปฏิบัติ ถือศีลสร้างบารมีให้ตัวเองเนาะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้อง จากคนที่บ่มีหยังเนาะค่ะ กะสิมีกินเนาะค่ะ ในความเชื่อเจี๊ยบ จากฐานะที่แย่อยู่ก็จะค่อยๆไต่ระดับระดับเนาะค่ะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงจะบ่รวยเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่อดบ่อยากเนาะ ถ้าเฮาอยู่ในศีลทานสมาธิเนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความดีบุญกุศลแล้วก็บารมีที่เฮาปฏิบัติเนาะค่ะ กะเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง คลิปเจี๊ยบกะไปในทิศทางทำบุญแล้วกะให้แนวทางโชคลาภเนาะค่ะ ย้ำแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง หวยรัฐบาลให้ 13 งวด เข้า 12 งวดยาวไปเนาะค่ะ เพิ่งหลุดงวดที่ 13 เมื่อกี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 14 เนาะค่ะพี่น้อง ที่เจี๊ยบอัดคลิปเว้าอยู่เทิงรถเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่สามารถถ่ายคลิปได้เนาะพี่น้อง ข้างนอกก็จะแดดแน่เนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปก็สิประมาณ 5-6 โมงแลงเนาะค่ะ เจี๊ยบจะถ่ายคลิปแล้วก็ขอโชคขอลาภท่านปู่ยัสมันเนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดแรกเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบจะขอบารมีท่านปู่ยัสมันนาคราช หรือว่าปู่สิงขรของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มักคลิปเกี่ยวกับการทำบุญหรือว่าให้โชคให้ลาภ หรือว่าบ่มักในโตข่อยเนาะพี่น้อง ก็สามารถเลื่อนผ่านไปเลยเนาะค่ะ บ่ต้องมาคอมเมนต์อีหยังเนาะ เพราะว่าเจี๊ยบกะบ่อยากไปอีหยังกับผู้ใดทั้งนั้นเนาะพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่า ถ้าบ่ถืกเลขก็สิบ่ทำบุญกับเจี๊ยบเนาะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบให้หวย เจี๊ยบบ่เคยคิดอีหยังต่างๆ บ่เคยคิดค่าให้หวย บ่เคยรับบริจาคหรืออีหยังทั้งนั้นเนาะ ให้ด้วยใจเนาะพี่น้อง ให้แค่เป็นแนวทาง ที่พี่น้องถืกมา 12 งวดเนาะค่ะ ผู้ใดที่มีโชคมีลาภกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อว่าเป็นบุญวาสนาที่เฮาเฮ็ดร่วมกันมาในอดีตชาติเนาะค่ะ จั่งมาเจอกันเนาะค่ะ บ่ว่าจะมาทางใดหรือว่าทิศทางใดหรือว่าสังคมออนไลน์ก็ซ่างเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นวาสนาที่เฮามาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะ วันพฤหัสเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเดินทางไปวัดเขาประทุนเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้แนวทางโดยตรง เจี๊ยบเขียนให้กับมือเนาะค่ะพี่น้อง ก็สามารถไปขอได้เนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุน ไปเพิ่งบารมีท่านปู่นาคราช วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเมื่อวานเนาะค่ะ อยู่วัดเขาช่องลมเนาะค่ะ ตัวเลขสามที่เนาะค่ะ ตรงกันหลักๆที่เจี๊ยบไปไหว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีปู่องค์ดำนาคราชที่เจี๊ยบนับถือ แล้วก็ปู่สิงขรเนาะค่ะ อยู่วัดเขาหน่อยใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็มีปู่เวทเนาะค่ะ สามที่เนาะค่ะพี่น้อง เอาลืมพี่น้อง สี่เนาะพี่น้อง วัดหุบบอน ขอโทษขออภัยค่ะ สี่ที่เนาะค่ะพี่น้องที่เลขตรงกันเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดติดตามคลิปก็น่าสิฮู้ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ ที่เฮาจุดธูปสี่หม่องห้าหม่องแล้วมันตรงกันเนาะค่ะพี่น้อง ไผติดตามต้องฮู้ดีว่าคือเลขตัวใด เจี๊ยบจะบ่บอกเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่เจี๊ยบขอพร ขอโชค ขอลาภกับปู่สิงขร สำหรับพี่น้องผู้ใดที่คอมเมนต์ว่าขอร่วมสร้างบารมี เจี๊ยบก็บ่ลืมเนาะค่ะ เดี๋ยวสิคิดว่าเจี๊ยบบ่ได้ตอบคอมเมนต์ บางเทื่อเจี๊ยบก็บ่ค่อยว่างเนาะพี่น้อง ก็ภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ แต่ละมื้อข้อยก็ขับรถเซินหน้าเซินหลังอยู่คือแจวนี่พี่น้อง เอาง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาก็ขี้เกียจล่ะพี่น้อง เจิดหน้าเจิดหลังอยู่เนาะ เว้าแน่ก็เมื่อยแน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็อาจจะเป็นคนเว้าเร็วแน่เนาะค่ะ ก็ลดเลเวลการเว้าเร็วลงมาแน่แล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศทางวัด เจี๊ยบอยากบอกว่าอยู่วัดพุทธมณฑลแห่งนี้เนาะค่ะ ก็สิมีรูปปั้นองค์ปู่นาคราชที่เป็นเคิ่งยักษ์เคิ่งงูเนาะค่ะ ก็สิแปลกตาแน่ เจี๊ยบจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีองค์เทพเนาะค่ะ ที่เพิ่นเคิ่งเทวดา แล้วก็เคิ่งนาคเนาะค่ะ มีทั้งเคิ่งยักษ์ แล้วก็เคิ่งเทวดา แล้วก็ปู่พญานาคกับแม่ย่านาคราช นาคราชเนาะค่ะ อยู่วัดสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ก็สิแปลกตาเนาะค่ะ เป็นนาค กินหางเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่า ณ สถานที่แห่งนี้ ณ วัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง ลูกหลานสายนาคราชหรือว่าพี่น้องสายบุญเนาะค่ะ สายนาคราชอย่างเฮากะอย่าพลาดเนาะค่ะ ที่จะมาขอพรกับท่านปู่สิงขรหรือว่าปู่ยัสมันนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะเคยเว้าไปแล้วเนาะค่ะ ประวัติเป็นหยังเจี๊ยบคือได้เที่ยวไปเที่ยวมาวัดพุทธมณฑล 2 ปีกว่าเกือบ 3 ปีเนาะค่ะ กะบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ยัสมันนาคราชเป็นพี่ชายของปู่องค์ดำนาคราชที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนจั่งใดเนาะ เจี๊ยบค่อนข้างจะเว้าตรงแน่เนาะค่ะพี่น้อง กะสำหรับพี่น้องผู้ใดรับได้กะถือว่าอันเป็นพี่น้องสายบุญนำกันเนาะค่ะ คนเว้าตรง คนเว้าตรงแต่จริงใจกับพวกที่เว้านินทาแทงข้างหลังเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบว่าเฮาคบคนที่พูดตรงแต่ก็อาจสิบ่เพราะดีกว่าเนาะ สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ แบบว่าบ่อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะพี่น้อง คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ไปทำบุญปล่อยเต่าเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยเต่าปล่อยปลาเนาะค่ะ โดยเฉพาะปลาไหลเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือความเชื่อไผมันเนาะ สำหรับผู้ใดบ่อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ ช่วงนี้ถ้าผู้ใดฝันเห็นเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง กะบ่ต้องแปลกใจเนาะ กะสิมีบางคนว่าฝันเห็นเจี๊ยบเป็นเคิ่งยักษ์เคิ่งงูเนาะค่ะ งวดว่าหั้นกะออก 16 เนาะ ถ้าอยากได้หวยอีหลีก็ต้องเจอกันวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ อันนี้ก็ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะพี่น้อง สำหรับบางคนบอกว่าบ่มักเขา แต่ก็ไปเบิ่งคลิปเขานี่ก็แปลกอยู่เนาะค่ะเนาะ ข้อยก็เชื่อว่าคลิปนี้เจ้าก็เบิ่งคือกัน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อโหสิกรรมให้เขา ผู้ใดบ่มักก็เรื่องของเขาเนาะค่ะ ศรัทธาที่เจี๊ยบมีต่อปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เจี๊ยบเดือดร้อนเนาะค่ะ แต่ก่อนน่ะสิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง ข้อยแฮ่งทุกข์ยากกว่านี้ เอาง่ายๆ ลูกชาวไร่ชาวนาบ่มีจะกินเนาะ แต่ก่อนข้อยบ่มีเงิน ข้อยสิเว้าให้ฟัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นกำลังใจให้หลายๆ คนที่กำลังท้อเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่ก่อนข้อยก็ลูกชาวไร่ชาวนา รับจ้างรับบายไปมื้อๆ เนาะพี่น้อง ยามเฮาบ่มี เชื่อบ่ ญาติพี่น้องแม้แต่บาทเดียวก็ยืมบ่ได้ คุมื้อนี้ชีวิตเจี๊ยบดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง คนที่เคยดูถูกเจี๊ยบก็กลับมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้เว้าว่าสิไปอาฆาตแค้นหรือหยัง เว้าให้พี่น้องคิดว่าเฮาอะจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮาอะสามารถหาเงินได้หลายกว่านี้เนาะค่ะ สำหรับคนที่ท้ออยู่เนาะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดไปโลด อันนี้คือเนาะค่ะ อันนี้คือเพจแล้วก็ยูทูบ เจ้าเฮ็ดไปโลดพี่น้อง ลงคลิปบ้าๆ บอๆ เจ้าก็ได้เงินเนาะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับการทำเพจหรือว่ายูทูบเนาะค่ะพี่น้อง ก็ทักมาได้เนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮ็ดเพจยูทูบเติบโตไปนำกันกับเจี๊ยบเนาะพี่น้อง เฮาค่อยๆ ก้าวกระโดดไปพร้อมๆ กัน หลังหวยออกวันที่ 16 พฤษภาเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่จะ มาร่วมสวดมนต์เนาะค่ะพี่น้อง เป็นเวลา 9 มื้อ 9 คืน ร่วมกันกับเจี๊ยบกะทักไว้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาจะมาสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิเก้าจบ เป็นเวลา 9 มื้อ 9 คืนเนาะค่ะ ในระหว่างที่เจี๊ยบสวดมนต์ เจี๊ยบกะจะอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่สวดมนต์ในมื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเตรียมความพร้อมกันเนาะค่ะ หลังวันที่ 16 พฤษภาเนาะค่ะ เฮาจะสวดมนต์ไปพร้อมๆกันทุกๆมื้อเนาะค่ะ เจี๊ยบจะมาอัดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ หลังที่เจี๊ยบสวดมนต์แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่จะเฮ็ดไปพร้อมๆเจี๊ยบกะคือเก่าค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ เพื่อเจี๊ยบจะได้ฮู้ แล้วก็เจี๊ยบกะสิได้อธิษฐานจิตเพื่อจะหนุนดวงให้พี่น้องเนาะค่ะ ดวงดีขึ้น หรือว่าเฮ็ดหยังกะราบรื่นเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ไว้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดจะสวดมนต์หลังวันที่ 16 พร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะ เพื่อจะเสริมดวง เสริมบารมีให้แก่โตเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าเชื่อบ่ แรงหยังกะบ่สู้แรงศรัทธาเนาะพี่น้อง เจี๊ยบจะเฮ็ดเดือน 2 เดือนเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะ 2 เดือนเจี๊ยบจะมานัดพี่นัดน้องเนาะค่ะ ว่าหลังหวยออกวันที่ 16 เจี๊ยบจะสวดมนต์ 9 มื้อ 9 คืนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดที่สนใจเนาะค่ะ อยากปรับฐานดวงไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบ เจี๊ยบกะสิอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้องเนาะค่ะ ก็ให้คอมเมนต์ว่า ขอร่วมอธิษฐานจิตเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะสิอธิษฐานจิตเสริมดวงเพื่อพี่เพื่อน้องทุกๆคนเนาะค่ะ แผ่เมตตาให้กันเนาะค่ะพี่น้อง เสริมกันไปหนุนกันไป เจี๊ยบเชื่อว่ามันสิดีขึ้นเนาะค่ะ ผู้ใดพร้อมกะคอมเมนต์ได้ค่ะ คอมเมนต์ไว้เลยเนาะค่ะ ว่าพร้อมหรือว่าพร้อมอธิษฐานจิตเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าเชื่อโลดว่ามันเปลี่ยนอีหลี ผู้ใดที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะ เฮ็ดไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบ เจี๊ยบเชื่อว่ามันเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าอาจสิบ่ให้รวยขึ้น แต่กะสิ ชีวิตกะสิบ่ติดเงือกๆๆๆขัดๆเนาะพี่น้อง <laughs> เงือกๆๆๆขัดๆน่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เจี๊ยบกะสิเว้าสับสนแน่เนาะค่ะพี่น้อง เบิดมื้อละมื้อนี้ เว้าอันสับสน เว้าส่วนไปส่วนมาอยู่ข่อยเนี่ย กะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้อง ตรงที่เจี๊ยบจะอธิษฐานจิต เจี๊ยบจะถ่ายประมาณ 6 โมงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้อง ที่เจี๊ยบจะอธิษฐานจิต ขอโชคขอลาภตอน 6 โมงแลงเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีเงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง หน้าวัดค่ะสิเป็นองค์พระประธานใหญ่เนาะค่ะ ที่ตั้งตระหง่า ก็สิมีรูปปู่นาคาย่านาคีเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่ทางวัดเพิ่นก่อสร้างไว้ส่วนมากก็สิเป็นแบบพญานาคเนาะค่ะพี่น้อง เว้าติดเว้าขัดแน่เนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยโชคดี อย่าสิมีทุกข์มีโศกเนาะพี่น้อง คิดสิ่งใดกะสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจเด้อพี่น้อง